สวัสดีค่ะร้านแทรกเตอร์ณัฐสาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะร้านของเรานะคะจำหน่ายรถไถมือสองอุปกรณ์ต่อพ่วงครบวงจรนะคะอ่าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะอยากได้อุปกรณ์ต่อพ่วงครบวงจรนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์นะคะ เดี๋ยวจะฝากเบอร์ไว้ต้นคลิปนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ สาม แปด สอง เก้า เจ็ด นะคะ ที่สาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะอ่ามากันที่อุปกรณ์ต่อพ่วงตัวแรกของเรานะคะจะเป็นนะคะ ตัวตัดหญ้านะคะของสยามสโตล่านะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่นะคะ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ โรตารี่ของฟาร์มาเทคนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ โรตารี่นาซานะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่นะคะ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้านะ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเป็นราคาเริ่มต้นนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นนะคะ มาต่อกันที่ตัวตัดหญ้า เค พี ดี นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่นะคะ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ มาต่อกันที่นะคะถังปุ๋ยนาซาหรือว่าถังทำรุ่นนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นพานซับหกพันนะคะ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ มาต่อกันที่คาดเน่งนะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้านะ แปดพันห้าร้อย บาทตัวนี้นะคะ ขนาดความกว้างนะคะ อยู่ที่นะคะ เมตรแปดสิบห้านะคะ ลูกค้านะ ใส่ได้กับนะคะรถรุ่นนะคะ แอล ซี ห้า แอล ซี เจ็ด แอล ห้าสิบ นะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะฝั่งนี้นะคะสิเป็นนะคะ ตัวนี้จะเป็นนะคะ ผานพวนสี่ใบนาซานะคะ ราคานะคะอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ผานพวนห้าใบสยามสโตล่าใบยี่สิบสองนะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะอ่ะขออภัยค่ะ สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ใบยี่สิบสี่ของสยามนะคะอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ มาต่อกันที่นะคะนาซานะคะใบยี่สิบสองนะคะ ราคาอยู่ที่นะคะผานพวนห้าใบ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ใบยี่สิบสี่นะคะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ มาต่อกันที่ตัวตัดหญ้านาซาราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้านะ ตัวตัดหญ้านะคะ หรือว่าโรตารี่นะคะ ที่บอกไปนะคะ เป็นเพียงราคาเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ ราคาสินค้านะคะ จะสูงขึ้นไปตามขนาดตามไซส์ของสินค้านะคะอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้นกันนะคะ อ่ะมาต่อกันที่ฝั่งนี้นะคะ จะเป็นโรตารี่ของสยามสโตล่านะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่ผานขุดมันนาซานะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะคะผานขุดมันสยามสโตล่าราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเช่นกันนะคะ มาต่อกันที่ฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นผานยกร่องนาซานะคะ ใบ ยี่สิบสอง ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ใบ ยี่สิบสี่ อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะผานยกร่องหนึ่งนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทหนึ่งจะมีแค่ใบ ยี่สิบสอง นะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นผานยกร่องปอเสรีใบ ยี่สิบสี่ ราคาอยู่ที่นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ใบ ยี่สิบสอง อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่ฝั่งนี้กันเลยนะคะ จะเป็นนะคะผานยกร่องสยามสโตล่าใบ ยี่สิบสอง ราคาอยู่ที่นะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ใบ ยี่สิบสี่ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ มาต่อกันที่ผานขุดมันเหน่งนะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ ผานขุดมันเหน่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ผานขุดมันปอเสรีนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากได้อุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ รถไถมือสองคุณภาพดีคุณภาพเยี่ยมนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่นะคะ ศูนย์หกสอง ห้าสี่สาม แปดสองเก้าเจ็ด ทางร้านจำหน่ายเงินสดเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะ ไม่มีผ่อนดาวนะคะ ลูกค้านะวันนี้ก็กราบสวัสดีค่ะ